หวัดดีจ้า เกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสาน มื้อนี้ อั่น
กินต้อนรับปี
ส่ง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ส่งท้ายปีเก่า
ก็เลยมากินในครอบครัวกันนี่ล่ะจ้ะ ส่งท้ายปีเก่านำหมู่เพิ่น ปีใหม่แล้วขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า มากินหมูกระทะนำกันนี่ สุขภาพครับแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยซุคนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แหน่เด้อจ้า นี่ นานๆทีปีหน นี่จ้ะ มากินนำกัน อืม นี่ กินอยู่สามคนนั่น แอดมินเพิ่น นี่ยาย มากินนำกันเด้อจ้ะ อืม เออ ยกเสย ยกให้เพิ่นเบิ่งพร้อม โดนโดนที กินสองคนผัวเมียกับยาย อืมจ้ะ เอาผักใส่ อ่ะ กำลังหม้อกำลังเดือดเลย เอาตักใส่ปากเบิ่งกันนะพ่อใหญ่ แซ่บบ่
ทำยังมด
สุกแล้ว เอาไปไก่ปักเลยเถิน ตักใส่เลยนั่น มาเด้อ เอฟ ซี มากินนำกันเด้อจ้า อืม อ่า ซิมเบิ่งแซ่บบ่ ให้เพิ่นเบิ่งนำ อืม ยายแล้วก็ลงมือคือกัน เป็นจั่งใด
ฮะ
แซ่บบ่
ได้
โอเค โอเค จ้า โอเคเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวพ้อกันปีหน้าเนาะจ้า สวัสดีปีใหม่เด้อจ้า สุขภาพแข็งแรงซุคนค่ะ
ผู้หวังอร่อย
จ้าสวัสดีจ้า
หลายวัน